ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะ อาจารย์ใหญ่จะมาสอนเด็กๆเรื่องม้วน ริบบิ้นนะคะ วันก่อนเราก็มีม้วนเสือแล้วใช่ไหมคะม้วนเสือก็ม้วนอีกอย่างหนึ่งแบนๆม้วนกับพื้นแต่ริบบิ้นเนี่ยมันจะเป็นเส้นยาวค่ะ เส้นยาวทีนี้เวลาเราจะเก็บใช่ไหมคะมันก็จะเกะกะ ถ้าเก็บไม่ดีมันก็จะยับไม่สวยงามนะคะมาใช้งานแล้วมันจะไม่สวย เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีเก็บด้วยการม้วนนะคะ เด็กๆก็หาแกน จะเป็นกระดาษหรือเป็นอะไรกลมๆก็ได้อาจารย์ใหญ่ก็ใช้ด้ามปากกาเนี่ยที่ใช้หมดแล้วนะคะ มาใช้เก็บไม่ให้ริบบิ้นของอาจารย์ใหญ่มันยับ นะคะ มาดูกัน เราใช้สองอย่างนะคะอันนี้ก็คือแกนสำหรับพันแล้วอันนี้ก็คือริบบิ้นนะคะ เอาหัวนะคะวางลงไปก่อน แล้วใช้นิ้วจับนะคะ ม้วน ให้มันติดกัน พอ หัวข้างในมันหลุดไปแล้วเราก็ม้วนได้สบายเลยนะคะ พยายามม้วน ใช้มือและตาให้สัมพันธ์กันนะคะ ให้มันเป็นเส้นตรง นะคะ ใครม้วนได้ตรงที่สุดคนนั้นก็ เป็นคนเก่งและแสดงว่ามือกับตา สัมพันธ์กันดีมากเลยนะคะ อาจารย์ใหญ่ก็พยายามนะคะเด็กๆก็พยายามให้มันตรงนะคะ จะได้ สวยงามแล้วก็ไม่ยับด้วย จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันว่าเก็บแบบนี้มันจะไม่ยับนะ แต่ถ้าเราขมุกขมุกไว้มันก็จะ ยับและมาใช้งานใหม่ก็จะไม่สวยงามนะคะ กันหลุดนะคะเด็กๆก็ใช้หนังสติ๊กมารัดอีกทีหนึ่ง อันนี้หนังยางหรือหนังสติ๊กนะคะ มารัด กันไม่ให้มันหลุดค่ะ มาพิสูจน์ดูหน่อย ว่าอาจารย์ใหญ่พูดจริงหรือเปล่าว่าเก็บวิธีนี้แล้วมันจะไม่ยับนะคะ มาลองอีกทีนะคะ ปืดเห็นไหมไม่มียับเลยนะคะ ไม่มียับเลย โอเคไหมคะ เด็กๆทำได้ไหม นะคะ จะเก็บเชือกเก็บไหม เก็บได้นะคะเราก็ใช้วิธีม้วนแบบเดียวกับริบบิ้นนะคะเด็กๆนะคะ เด็กๆไปฝึกทำดูนะคะ แล้วก็พยายามให้มันตรงนะคะเพื่อทดสอบสายตาและก็มือของเด็กๆว่าสัมพันธ์กันดีมากเลยค่ะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ